สวัสดี สวัสดี
วันนี้วันพระธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เวลาที่เราเห็นเด็กๆปิดเทอมภาคฤดูร้อนนะคะ เด็กผู้ชายก็ได้มีโอกาสไปบวชเรียนเป็นสามเณร มักจะมีคำถามว่าแล้วเด็กผู้หญิงไปไหน เสถียรธรรมสถานได้มีโอกาสที่จะบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินครั้งประวัติศาสตร์ แล้วเรารู้ว่าเด็กผู้หญิงก็มีทางเลือกและมีทางออกที่จะใช้ชีวิตอย่างรู้ตื่นและเบิกบาน มีภาพสวยๆนำมาฝากในการเดินทางไปบวชที่พุทธคยา และได้มีโอกาสเดินทางในแผ่นดิน ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบคำว่าชีวิตที่เกิดมา และเราสามารถเป็นอิสระได้ค่ะ วันนี้วันพระธรรมสวัสดีค่ะ